มาสมควรแก่เวลาแล้วนะครับตอนนี้คือสตาร์ทไม่ติดแล้ว ดึงกระตุกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งไม่ติดนะครับแยกน้ำมันเต็มแล้วเปิดโช้คขึ้นลง ก็ไม่ติดนะครับน้ำมันเต็มน้ำมันเครื่องปกตินะครับทีนี้มาดูจุดหนึ่งนะครับก่อนจะยกไปร้านถอดหัวเทียน มันจะฝาครอบอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ถอดหกเหลี่ยมตัวนี้ออกก่อนนะครับ สายหกเหลี่ยมยกฝาออกเลย จากนั้นมันจะมีหัวเทียน หัวเทียนอยู่ตรงนี้แล้วก็มี มีจุกอุดอยู่อย่างนี้ดึงปลั๊กออกนะครับดึงกระตุกแรงๆนิดนึงระวังสายขาดก็ดึงปลั๊กหัวเทียนออกปุ๊บ ใช้ลูกบล็อกนะครับ เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบหก เห็นไหมแต่ลูกบล็อกยาวนิดนึง ลูกบล็อกถอดหัวเทียนรถยนต์นะครับ ผมก็หมุนออกมาเลย ปุ๊บทีนี้มาดู หนึ่งในสาเหตุนะครับที่ทำให้มันสตาร์ทไปติดเห็นเขี้ยวมันมา ตรงเขี้ยวนะครับเห็นไหมมัน มันเกิดตะกันนะครับ มีสองตัวเลือกหนึ่ง ก็คือซื้อหัวเทียนใหม่นะครับชัวร์สุดสอง ใช้กระดาษทรายขัดนะครับอันนี้คือ ประทังชีวิตไปก่อนระหว่าง ที่ยัง รอหัวเทียนใหม่นะครับใช้กระดาษทรายขัด กระบวนการจุดระเบิดมันจุดยากนะครับเพราะว่า ประกายไฟมัน มันวิ่งไม่สะดวกนะครับ นะผมจะขัดให้มันใสขึ้นมาแล้ว เนี่ยครับตรงนี้ ประกายไฟมันจะแลบแป๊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 บตรงนี้เดี๋ยวเคาะมันลงไปหน่อยเพราะว่าเราขัด เพราะว่าเราขัดมันออกนะครับเราเคาะ เคาะให้มันค่อนข้างจะชิดนิดนึงนะครับ อืมชิดไปหน่อย มันจะมีแกลบมีระยะของมันอยู่นะครับใช้ feeler gauge จับสเปคแต่เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นหรอก โอเคพอประมาณนะครับลองกะดูคือขัดทั้งข้างบนข้างล่าง ให้ประกายไฟมันวิ่งถึงกันเดี๋ยวมาลองดูนะครับ ถ้าเกิดระยะมันไม่ได้เราก็เอาถอดออกมาขยับใหม่ ให้มันกว้างหรือแคบ ปึ๊บ ใช้บล็อกขันเลยนะครับเพราะว่า มันไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องโหนตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บโอเคพอ คือบล็อกถอดหัวเทียนมันจะมียางสำหรับดูดหัวเทียนออกมาด้วยนะครับ บล็อกตัวนี้เป็นเฉพาะถอดหัวเทียนเลย ถ้าบล็อกเบอร์สิบหกโดยตรงอ่ะไปถอดหัวเทียนรถยนต์มันอยู่ในหลุมลึกอ่ะแล้วมันจะดึงขึ้นไม่ได้มันจะมียางช่วยดึงนะครับตัวนั้นเมื่อกี้ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของเรา ใส่เข้าไป นะครับทีนี้ เดี๋ยวเพิ่งประกอบ เปิดสวิตช์เนี่ยนะดันลงนะครับสวิตช์สวิตช์สตาร์ทนะดันลงปุ๊บ ดูน้ำมันเต็มไหม โช้คเชิก กด เนี่ยครับ เมื่อกี้กระชากประมาณ ยี่สิบกับสามสิบทีนะครับ ไม่ติด อันนี้ติดแล้ว เดี๋ยวก็ วอร์มเครื่องให้ร้อนนะครับ แล้วก็เอาไปตัด นี่ลองดูนะครับ หนึ่งในสาเหตุนะ อย่าเพิ่งไปรื้อ คาบงคาบูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะงานเข้า แล้วก็พวกเข็มเร่งรอบอ่ะ อย่าเพิ่งไปปรับ ถ้าปรับปุ๊บจำไม่ได้เนี่ย โอ้โห เละเทะ <laughs> ดูตัวนี้ก่อนนะครับ เป็น step step ไปเนาะ ไปแล้วครับ ลองเอาไปทำดู
หลังจากประกอบนะครับ มันก็ยังวูบๆอยู่ ผมก็งัดเขี้ยวหัวเทียนให้ห่างขึ้นอีกนิดนึง ทีนี้ก็ตัดได้ยาวเลยไม่มีปัญหาตามคลิปเลยครับ